เอาเท่าไหร่
สามพันอะโอนมา
สามพัน
อุ้ยแหมยอดต้องหกพันนะทำงานนะคะ
กูไปเป็นหนี้มึงตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ทำงานนะคะแลกเงินนะคะ
อ่ะทำงานแลกเงินนะแม่
เฮ้ยไม่มีบัญชีแล้วชื่อบัญชีไม่อยู่ในระบบแล้ว
ทำงาน
กูลบออกไปแล้วไง ไม่ให้อยู่ในระบบแล้วเบื่อเกิน ทำอะไรก็คิดเงินไปหมดเลย มาทีหนึ่งได้ห้าพันหกพัน
ยอดหก
เอาเท่าไหร่เอา
เอาสามพัน
สามพันแล้วก็เก็บไว้
อีกสามพันเก็บ
มันได้ห้าพันไม่ใช่เหรอ
หกพันหกพันอย่ามามั่ว
อ๋อวันนี้ด้วยหนึ่งอ๋อโอเคโอเคโอเค
อย่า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 โหโคตรทุกคนดูดิบริษัทนี้นะคะโกงเงิน โอนให้มันเร็วๆหน่อยเถอะ
อ่ะ เดี๋ยวฉันต้องดูชื่อด้วยดิเดี๋ยวโอนไปผิดเรียกคืนไม่ได้นะมึง
ทำงานแลกเงินนะคะไม่ได้ขอแม่ฟรีๆนะเดี๋ยวขอดูยอดเงินหน่อยเนาะมีเท่าไหร่
ทำงาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เงินเต็มร้อย
อันนี้ยังไม่บวก